ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะครับ เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่ 4สำหรับหินทรายวันนี้ วันนี้ก็ดาวทิศบูรพามาถึงบ้านเลยครับ ดูกระบะมาดูกระบะนะครับ วันนี้แล้วก็มาดูรถ
สวยมากเลยครับ จัดวนหลายรอบแล้ว
ตอนนี้เราก็จะขายอยู่ที่ 200,000 นะครับ ลูกค้า มีพอดีมีแทนของสามมิตรแท้ให้ลูกค้าอยู่ ก็เลยว่าจะปล่อยคันนี้ไปก่อนเฉพาะกระบะนะครับ แต่รถไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าของ ไม่ได้ติดต่อมา
โอ้โห
อันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องรถ
ครับ
ดาวเขามาเห็นรถเลยเขาสะกิดแต่นี้ว่าก็ไม่ได้บอกขายนะครับ มาชมความสวยมันอยู่ได้ยังไง
สวยครับสวยจริงๆครับผม
ถือเลยถือเลย
หาค่อนข้างจะหา
รีวิวไป
เจอยากครับรถลักษณะเนี่ย อันนี้ ดูนะครับว่า เขาอยู่ที่ไหนมา นี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวดูภายใน นี่ครับภายใน
คูลเลอร์
ซุปเปอร์ล็อกกี้นะครับตัวนี้ซุปเปอร์เลยนะครับ
12,000 โล
210F ผมก็ ค่อนข้างจะพบเจอน้อยครับรถลักษณะเนี่ย สวยจริงๆ <laughs> ดูเอาครับ
ภายในดู
นี่ครับ เดี๋ยวดูป๋ายกหัวให้ดู เนี่ยดู อึ๊บ ปึ๊ก โอเคครับผม นี่ครับ
นู่น
ลูกค้าดู โอ้โห ดูเอาครับ
น็อตดูน็อตหัวน็อตแต่ละหัว
คัสซีสวยมากช่วงล่างแน่นยาง สมบูรณ์แบบครับ
มาเจอกระบะต่อใหม่
เข้ากับกระบะได้ดีมากเลยครับลูกค้า ต้องเป็นผลงานชิ้นเอกเลยครับคันนี้สวยจริงๆครับผมการันตี ครับผม ดูครับช่วงล่างสวยไม่มีที่ติรถ คันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดได้ไปนะครับรถเนี่ยคันนี้ ต้องบอกว่าเป็นผู้โชคดีเลยครับ
36เรายังเล่นเป็นแสนแสนโล
<laughs>
อันนี้หลักหมื่นเนาะ
ครับ สวยจริงๆ
หมื่นกว่าโลรถปลดประจำการ
ครับสวัสดีครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอู่สินสมบัติครับผมสวัสดีครับ